หลวงพ่อตั้งชื่อว่าต้นเตียนพระพุทธเจ้า คนปะก็คือต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศปานามา เข้าใจว่านกได้กินและอพยพแล้วก็มาถ่ายทิ้งไว้ที่นี่ มันก็เลยมีต้นนี้ต้นเดียวจึงเป็นที่มาของว่าหนึ่งเดียวคือต้นเทียนพระพุทธเจ้า ซึ่งก็ปรากฏมีเฉพาะในวัดหนองแดงที่นี่
มีความมงคลยังไงครับท่าน
อ่า เพราะว่าเป็นของหายากนะ เป็นพืชเป็นผลไม้ที่หายาก ก็เลยเป็นมงคลแก่ชีวิตของที่หนึ่งเดียวเนี่ย เหมือนกับคนที่ไปลอดตองจ้างเนี่ย มันเป็นของที่ยากมาก เพราะคนเราจะต้องกลัวสัตว์โตๆ ถ้าใครมีโอกาสไปลอดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นมงคล ดังนั้นต้นไม้ต้นนี้ก็เหมือนกัน ถ้าผู้ใดมีโอกาสได้มาหันได้มาสัมผัสเนี่ย ก็เชื่อว่าจะเป็นบุญแก่ตนเอง ครับ คือว่าแหมบ่จะได้แล้วนะ <laughs>
มันเคยหันนะเนาะ คือปานามาปะก่อนกะ
ปานามา อ่า อู้ถึงภาพสามมิติเนาะ หลวงพ่อเปิด